ในวันนี้ผมวางแผนที่จะพาทุกคนไปป่วนโลกของผู้เล่นคนอื่นกันนะครับ ซึ่งผมจะเข้าไปถามพวกเขาว่าเติมเกนชินไปคนละกี่บาท แต่ทว่าเรื่องราวมันไม่ง่ายขนาดนั้นสิครับทุกคน เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้รับผมเข้าโลกนั่นเองนะครับ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ในนะครับ เพราะว่าผู้คนที่รับเราเข้าไปเนี่ยก็ใจดีกันทั้งนั้นเลยนะครับ มีหลากหลายเรื่องราวสนุกๆเยอะแยะไปหมดเลยนะเอาเป็นว่าช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยทางเพจพ่อมดเคลเปนะครับรับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail ด้วยนะผู้ใช้งานเนี่ยมากถึง 100,000 คนกันเลยนะครับและแน่นอนเลยนะครับว่าเติม Genshin Impact ใช้เป็นแค่ UID เท่านั้นนะครับอ๋อแล้วโปรโมชั่นเนี่ยมีถึง 3 คุ้มนะครับส่วนลดเนี่ยจัดเต็มนะครับเคว่าคอยคูณ 2 นะตลอดเดือนแบบจุกๆนะครับสูงสุด 25% และถ้าหากผู้ชมท่านใดนะครับนำโค้ด geargumi ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับซึ่งผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดตอนนี้เคลเปเท่านั้นนะครับ อันดับแรกไม่รอช้าเปลี่ยนชื่อก่อนเลยดีกว่า เอาอะไรดีวะทุกคน ปั่นๆนิดนึง อัสเรตะ แล้วก็นามบัตรที่มันเลือนๆนิดนึงอันไหนดีเอ่ย เนี่ยกระต่ายนะครับมันเลือนได้ไงวะ ก็อย่าไปสงสัยชื่อกันมากนะครับเศรตรานะเศรตรานะครับมันเขียนคนละอย่างกันนะเศรตรานะครับนะอันดับแรกก็ต้องหาคนไทยกันก่อนนะครับไม่มีวี่แววเลยนะแต่ว่าชื่อพวกนี้ก็มีโอกาสเป็นคนไทยเหมือนกัน ขออีกรอบขออีกรอบมันต้องมีคนไทยสิครับ สักคนหนึ่งได้ไหมสักคนหนึ่งเจ็บหัวใจนิดๆมันเจ็บจริงๆที่เขาไม่รับผมเข้าโลก โอ๊ยเข้ามาแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในโลกเขาเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เรามากวนแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย quest เก็บของอะไรไหมนะครับมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตสอดส่องสักครู่หนึ่งไปกวนชาวบ้านเขาไหมตอนแรกต้องทักทายก่อนนะครับถ้าไม่มีอะไรเขาน่าจะทำงานไหมหรือว่าเขาเดินฟาร์มของเล่นหรือเปล่านะสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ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 ครับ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  เราก็จะจ้องเขาจนกว่าเขาจะตอบเรานะครับน่าจะจ้องอยู่อย่างนี้ต่อไปนะครับเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับต้องต่อไปจ้องต่อไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย คิดด้วยได้มุ้ย ขออนุญาตดู subset ให้แบบ simulator นะครับ simulator อีกแล้ว simulator คืออะไรวะ
ซาลามันเดอร์นั้นอาจจะดูเหมือนจิ้งจกตัวเปียก แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานเลยแม้แต่นิดเดียว
ประมาณ1,700นะครับพลังโจมตีไอ้ดาบนี้ก็ดีนะแต่บิวยากเหลือเกินเหลือเกินถ้าใช้คำนี้นะครับเหลือเกินจริงๆโอ้โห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 แน่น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 นะครับ อ๋อฮะอุ้ยอันนี้ใช้ได้ โอ้โห โอ้โหกินข้าวเราไปขโมยเลยได้บ้างวะนะครับเอ้ย ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ตบมือ ตบปาก ไม่ได้สาลงสาลายต้นสองต้นก็ขอเก็บๆหน่อยได้ไหมอะนิดนึง เนี่ยไม่ได้ขโมยอะไรหรอกนะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดนิดแต่ดูเธอจังเฉยเมยแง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 ไอ้โอ้ยโอ้ยจะโยนบังจอเรากำลังจะกลายพันธุ์นะครับตอนนี้เราหาใครไม่ได้นะครับผมจะกลายเป็นแบบว่าปีศาจปีวอเอ้ยช่วยฉันทีนี่ไง เราไปช่วยเขาหน่อยนะครับนะเราเป็นคนดี โอ้ย ช่วยฉันทีตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่แบบว่าใกล้ๆจะเย็นแล้วนะครับนะเรามาดูอากาศกับหมายจิ้งจอกนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นหัวเจ้าของไอดีเลยเหรอนะครับเดี๋ยวก่อนขอไปคุยกับเขาแป๊บนึงสวัสดีจ้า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  สวัสดีจ้าเขาบอกว่าเราดูตกใจนะจริงเราดีดนะเราดีดมานานว่าไม่มีใครตอบเรานั่นเองนะครับนะชอบชื่อเขาจังอะมันเหมือนเป็นการทักทายทุกคนที่เข้ามาโดยไม่ต้องพิมพ์ถามมาเลยโอเคครับจัดไป ผมไปก๊อปข้อความในเน็ตมาไม่ได้ว่ะมีส้มอยู่549คนแบ่งใส่ตะกร้า9คน เล่นมานานยังอ่ะเอางี้ดีกว่าง่ายๆนะครับนะรหัสนี้คือไม่ได้เล่นมานานใช่ไหมแต่ว่าอีกรหัสหนึ่งอาจจะมีใช่ไหมถ้าไม่ในรหัสนี้เนาะเล่นมานานแล้วเข้าสู่คำถามหลักของเรานะครับนะได้เติมบ้างไหมเอ้ยได้เติมบ้างไหม สัก 2-3 แสนแล้วก็หยอกหยอกอุ้ยไม่อุ้ยสุดยอดสายฟรี free to play ทำไมถึงอยากเล่นเกมนี้ถ้าตอบดีเดี๋ยวเติมให้สักแพ็คดีไหมเอางี้ดีไหมนะครับเราอุตส่าห์จะเป็นคุณปีดะนะครับน่าจะชอบยูล่าใช่ไหมน่ารักอันนี้คือคำถามดีเด่นผมชอบคำถามนี้มากนะครับการที่บอกว่าเล่นเพราะอะไรก็ตัวละครจริงนะผมว่าน่าจะยูล่าแน่เลยนะครับในกรณีนี้นะครับดูตัวที่เขาหยิบมาเล่นสิเราเป็นโรคอะไรนะทุกคนผมอยากรู้จริงๆว่าเราเป็นโรคอะไรตอนนี้ เป็นโรคนะครับโอเคตัวอวยที่สุดก็คือ ดัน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 โอเคไม่มาทีนะครับเหนื่อย ก็ดูคลิปมาตั้งนานแล้วขอฝากสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งนะร้านอีดีดอกเพชรดองโรสุดคุ้มตูมตามจับนะครับโอ้โหเอเนจีมาเต็มซึ่งทางร้านนะครับมีแพ็กเกจเริ่มต้นไปแค่10 บาทได้เลยครับแล้วก็มีหลากหลายแพ็กเกจเลยนะใครสนใจที่เกม Genshin Impact Honkai Star Rail แล้วก็เกมอื่นอีกเพียบเนี่ยสามารถติดตามได้เลยนะครับดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจอยากใช้บริการเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปจันนะครับไปดูคลิปต่อโอ้น้องโยยน่ารัก คุณ ไอตุ้ยครับไอ from Thailand นะครับแซลมอนเลเวลนะครับผมก็ชอบแซลมอนเหมือนกันได้โปรดนะครับนะได้โปรด อุ้ยเราแซลมอนจงเจริญเป็นไงบ้างสวัสดีครับนะสวัสดีครับเราเป็นคน มือถือปากเอ้ยมือถือปากอะไรวะสุภาษิตไม่ต้องพูดละนะครับนะจบละมันจบตั้งแต่พูดผิดแล้วนะครับนะเขามีไรเดนด้วยทุกคนนะครับเขามีไรเดนโชกุนเราไม่มีนะครับนะเราไม่มีไรเดนโชกุนเล่นเกมนี้มานานหรือยังอ่ะนะครับเราเข้าคำถามไวนิดนึงนะครับเราจะไม่อยากให้ผู้เล่นเสียเวลานะครับในการทำมาหากินนะครับเราไม่รบกวนเวลาชาวบ้านชาวจ้องนะครับโอ้2 ปีได้แล้วนะครับนะมันก็ประมาณช่วงไหนวะ อันนี้คือสอบตกเลขนะครับกำลังคิดอยู่นะครับผมแต่เลิกเล่นบ่อยโอ้ทำไมอ่ะนะครับมันตันๆอะไรอย่างนี้นะครับแบบโอ๊ยไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ มัน <laughs> กูก็คิดในแง่ดีนึกว่าแบบโอ้ยมันอิ่มตัวเกมมันอิ่มแล้วมันพอแล้ว <laughs> อันนี้จริง มันคือเรื่องจริงนะทุกคนโอ้รั่วเลยได้ยินมันเต็มไปอ่ะมันคือความจริงไหมทุกคน มันคือความจริงเว้ยมาครับมาก็ถามหลักของเรานะครับได้เติมเกมนี้บ้างไหมนะครับเติมหายด้วยนะครับมาเติมไปให้เขาหน่อยนะครับอุ้ยเราไม่เจอคนเติมเกม2คนติดกันว่ะทุกคนคุณเมื่อกี้นะครับเราเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับเช่น47แต่เขามี2 ID ไง ID หลักก็ไม่เติมนะครับเราเจอสายฟรี2คนติดกัน โอ้ my god ไม่ไหวอะผมอั้นไม่ได้ว่าการเติมเกมเนี่ยคือบางทีมันก็ต้องมีนิดหน่อยอ๋อจริงๆก็อยากเติมนะครับ แต่น่าจะด้วยอะไรหลายๆอย่างกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ฟังให้พี่นิวไม่ทันแล้วนะครับแต่มันก็ความจริงเลยนะครับมันใกล้ละมันใกล้แล้วนะครับงั้นผมเนี่ยขอถามพี่คำถามนึงนะครับเดี๋ยวจะช่วยสมทบทุนนะครับในการฟาร์มพี่นิวได้เลยนะครับนะเราก็มาช่วยเหลือเขาสักนิดหน่อยนะครับแต่ไหนก็ว่ากวนแล้วนะ ขอถามพี่คำถามหนึ่งทำไมเราถึงอยากเล่นเกมนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับทำไมนะครับนะหลายๆคนก็เพราะตัวละครเพราะเนื้อเรื่องนะครับเพราะความสวยงามอะไรนะผมก็อยากจะฟังไงโอ้มาเล่นเพราะไรเดนโจกุลเฮ้ยตัวที่ผมไม่ได้นะครับนะเพราะตัวละครเลย ว้าวมาเล่นตอน 2.0 สวยโอ้โหอันนี้คือเด้งๆนะครับเด้งๆเลย เรียบร้อยนะครับเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าเขาใช้แพ็คคูณ2มาหรือยังนะครับถ้ายังไม่ใช้มันจะได้อยู่ประมาณ61นะครับเนาะ60 120เลยดิเกือบโรนึงนะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่เคยเติมก็ได้อยู่นะแต่ถ้าเคยเติมไปแล้วก็ได้แค่60นะจริงๆอยากจะเติมพอให้นะครับแต่ว่าช่วงนี้คือ เงินไม่เหลือจริงๆนะครับไว้คอนเทนต์หน้าถ้าเกิดมีคนชอบอีกนะครับแบบว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้เนี่ยอาจจะมีการพิจารณาแจกเป็นพรของจันเลยก็ได้นะครับแบบว่าเราอาจจะสุ่มเข้าไปหา3คน5คนก็ว่าไปนะครับแจกพร2พร5พรอะไรเงี้ยโอ้นะครับก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับน่าสนใจก็มาเม้นกันได้นะใช้กันนะครับโอเคจ้านะครับผมสรุปวันนี้นะครับ3คนเราก็พบว่าทุกคนนะครับไม่ได้ใช้เงินในการเติมเกมเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับคือแบบว่าอดทนเล่นกันมากๆนะครับนะผมบอกเลยหวังว่าครั้งหน้าเราน่าจะเจอผู้เล่นที่เติมหนักๆนะครับแล้วเราจะได้ไปถามเคล็ดลับความอร่อยจากเขานะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ ผู้เล่นนะครับที่มาเขาเรียกว่าไงขอบคุณพูดไม่ถูกนะครับโอเคไปเจอกันใหม่บะบะบะบุยบายบายบุยบะบะบูบายบายบุยบายบายบาย